สวัสดีค่ะ พบกับช่องกิฟตี้ชีวิตในซิดนีย์กันอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กด subscribe และก็กดไลค์วิดีโอก่อนๆของเราด้วยนะคะ แต่สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้พาไป vlog แบบใช้ชีวิตนะทุกคน กลัวเพื่อนๆเบื่อเอาจริง จะแบบพาไปแต่ขัดห้องน้ำงี้ ชีวิตเราที่นี่มันก็วนลูปเหมือนกันค่ะทุกคน มันก็ซ้ำๆเดิมๆนะ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันค่ะ เป็นคาเฟ่ชื่อดังในซิดนีย์นะ เราไปมาหลายครั้งแล้วค่ะ เพราะว่าคาเฟ่นี้เขาชอบมีธีมค่ะทุกคน แล้วทุกธีมนี่ก็คือยิ่งใหญ่อลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสเอยหรือว่าวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นธีม Snow White นั่นเองนะคะทุกคน เราก็รีบออกจากบ้านกันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าคาเฟ่เขาจะเปิดตอน 7:30 นะคะทุกคน ถ้าไปสายเนี่ยคนจะเยอะมากนะ แล้วคาเฟ่ก็จะแบบต้องรอด้วยนะคะ แล้วแบบบรรยากาศตรงที่ถ่ายรูปตรงโซนแบบ photo zone น่ะ ก็คือคนแบบแน่นมาก ทุกคนวันนี้เราก็เลยขอออกไปกันแต่เช้าเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเคยไปคาเฟ่นี้นะ เขาก็จะมีธีมแบบ คริสต์มาสเอยธีมสีม่วงลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่ละธีมเขาก็คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ จริงๆเราเคยพยายามจะแบบถ่าย vlog มาลงด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ซึ่งก็เป็นวิดีโอที่ถูกดองไว้นะคะ เอามาให้ชมเล็กๆน้อยๆก่อนจะไปถึงธีม Snow White ของเราวันนี้กัน มาถึงกันแล้วนะคะ ก็คือเขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตัวธีม Snow White นี้นะคะ เขาก็ทำเป็นแบบสีเขียวๆ แล้วตัวบรรยากาศคาเฟ่ก็คือต้นไม้เยอะอยู่แล้วนะทุกคน ทางเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับน้องแพะ2ตัวนะคะ ต้อนรับเราก่อน ซึ่งปกติคาเฟ่เนี้ยเขาจะมีสัตว์เยอะกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้เราเห็นเหลืออยู่แค่แพะ2ตัวแล้ว เราไม่เห็นอย่างอื่นแล้วอะสมัยก่อนตอนที่เราเคยมานะ มีไก่ มีหมูอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะทุกคน <laughs> คือแบบมีสัตว์เยอะมากนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาคงเอาออกไปอะนะ และบรรยากาศรอบๆคาเฟ่เขาจะมีที่นั่งโซนด้านนอกแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปในคาเฟ่ไปสั่ง take away แล้วก็ออกมานั่งด้านนอกได้นะคะ ในโซนที่เขาเปิดให้นั่งนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีอะไปตรงคาเฟ่อะถ้าใครแบบมาแล้วคนอาจจะเยอะรอคิวนาน เราก็ไปสั่งเป็น take away แล้วก็มานั่งตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะต้องมาตรง reception ก่อนนะคะ เพื่อที่จะ
From far.
บอกเขาว่าเรามาทานกี่คนนะ ถ้าเขาอะมีโต๊ะเราก็สามารถเข้าไปได้เลย เขาก็จะพาเราเข้าไปนะคะ แต่ถ้าไม่มีโต๊ะเขาก็จะให้เราจองไว้แล้วก็ส่งเป็นข้อความมาค่ะ
How are you? Good, thank you. Yeah.
และการมาเช้าของเราก็ให้ความสำลิดผลหนึ่งอย่างคือร้านไม่ยุ่งค่ะทุกคน ตอนที่เรามาถึงเนี่ยยังมีโต๊ะว่างเต็มเลยนะคะ แต่หลังจากผ่านไปประมาณแค่สัก 15 นาทีอะทุกคนก็คือเต็มคนมาแบบเยอะเลย คือที่นี่เราว่าคนที่นี่ค่อนข้างตื่นเช้าอะทุกคนแบบมาคาเฟ่นี่ก็คือมากันตั้งแต่ร้านเปิดกันเลยนะคะทุกคน และอาหารที่สั่งมาวันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าสไตล์แบบฝรั่งนะทุกคน <laughs> ก็คือกาแฟนะคะ เราสั่งเป็นลาเต้ปกตินะคะ ส่วนของจยองสั่งเป็นลาเต้เป็น oat milk นะคะ เพราะว่านางกินนมไม่ได้ทุกคนกินนมแล้วท้องเสีย ต้องกินนมที่มันเป็นแบบ lactose free แต่ร้านนี้ไม่มีอ่ะ แล้วก็อาหารสั่งมาเป็น avocado on toast นะคะ ซึ่งก็อร่อยดีค่ะ รสชาติมันปกติเป็นรสชาติอาหารคาเฟ่ปกติเลยนะ และของเจยองก็เป็นเบอร์เกอร์ แต่เบอร์เกอร์เนี้ย ตัวเนื้อข้างในมันไม่ใช่เนื้อที่เรากินตามร้านเบอร์เกอร์อ่ะ มันเป็นเหมือนไส้กรอกเอามาปี้เอามาเป็นแบนๆอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ซึ่งก็ให้ความรู้สึกต่างกันนะคะ หลังจากทานกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเข้ามาด้านในนะคะ เป็นโซนแบบ photo zone อะไรแบบนี้ทุกคนที่เขาเตรียมไว้จัดธีมไว้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่คนไม่ได้ทานอาหาร ไม่ได้ทานอะไรเลย ก็สามารถเดินได้มาถึงแค่ตรงนี้นะ ส่วนด้านในที่เขาจะมีกั้นไว้ก็คือเราจะต้องโชว์ใบเสร็จให้เขานะคะ ถึงจะเข้าไปในนั้นได้นะทุกคน
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
สำหรับ detail ต่างๆเนี่ยเราว่าเขาทำถึงมากเลยนะทุกคนก็จะเป็น detail เล็กๆอย่างเนี้ยนกเกาะอะไรเงี้ยก็จะมีนกแบบอย่างเงี้ยเกาะตามที่ต่างๆคือทุกอย่างมันไม่ใช่ของจริงนะคะต้นไม้นี่ก็เป็น fake นะคะทุกคนแต่ว่ามันก็โอเคนะให้ความรู้สึกแบบว่าน่ารักดีแล้วก็ร่มรื่นเขียวชอุ่มนะคะทุกคนและ detail ของแบบเนี้ยบ้านคนแคระเอยแล้วก็จะมีพวก เรื่องต่างๆใน Snow White อย่างกระจกก็จะมีแบบพวกข้อความอะไรแบบเนี้ยก็น่ารักดีอย่างเงี้ยทุกคนบ้านคนแคระก็จะมีควันออกมาเป็นระยะระยะให้เหมือนว่าข้างในกำลังทำกับข้าวไหมเดานะไม่รู้เหมือนกันว่ามีทำไมเพราะว่าเอาจริงๆจำเรื่อง Snow White แบบละเอียดไม่ค่อยได้จำได้แค่ Snow White กินแอปเปิลกับ เขาเรียกว่าอะไรแม่มดเหรอที่ถามว่ากระจกวิเศษใครงามเลิศในปัตตภีอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ซึ่ง detail อื่นจำไม่ได้ Snow White ไม่ใช่หนังเรื่องโปรดของเราเท่าไหร่เราชอบ แอเรียลนะคะนี่ซุ้มอันนี้ชอบมากน่ารักเห็นแล้วมันดูแบบ มีความเป็นเหมือนแบบในหนังอะทุกคนคือสวยมากตรงนี้นะคะแล้วโถงทางเดินอันเนี้ยก็จะเป็นจุดเหมือนไคลแม็กนะก็คือเดินนะคะแล้วก็มีกล้องถ่ายข้างหลังอะไรแบบนี้จะได้ feel ของการแบบทำคอนเทนต์กวนใจเอาไปโพสต์ได้เลยนะคะทุกคนซึ่งถ้ามาสายเนี่ยคนจะเต็มอีโถงเนี้ยมากเลยแต่เหมือนว่ารอบเนี้ยเขาจะกันคนให้ทยอยเข้ามานะคะก็คือว่าถ้าใครมาช้าก็อาจจะต้องรอคิวในการเข้าเข้าออกออกนิดนึงนะ และด้านนอกนะคะตรงนี้จะเป็น บาร์บีคิวนะทุกคนก็คือสามารถมาทานตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งเขาจะเปิดสายกว่าคาเฟ่นะคือจะไม่ได้เปิดแต่เช้าอ่ะไม่แน่ใจเวลาเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นโซนขายพวกน้ำนะคะจะเป็นแบบบาร์อะไรแบบนี้ทุกคนซึ่งมาสามารถมาซื้อตรงนี้แล้วก็นั่งกินด้านนอกนี้ได้เหมือนกันนะคะแต่อาจจะไม่ได้มีขนมหวานหรือมีของเยอะเท่ากับในตัวคาเฟ่นะเราคิดว่า และ คลิปเที่ยวคาเฟ่วันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนวันนี้มาสั้นๆนิดนึงนะคะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบาย